นานวัดดีกับผมบรรยากาศเดิมๆครับเหลือการเลยเราก็มาจัดทำกินกันแล้วนี่วันนี้เรามาจัดเมนูเด็ดเลยครับ เมนูนี้มีคนต้องการอยากกินนะครับนะเราเลยจะได้เลยครับ เมนูนี้คือว่า ต้มยำน้ำใจวัวปุ้งปลาปุ้งกับชุดปลีกแห้งยางครับนี่มาเลย อ่านี่ปลานี่ครับ อ่านี่ปลานี่เป็นปลาปุ้งนี่ทราบเลยนะครับนะนี่เราล้างย่ำเกลือทำความสะอาดอย่างนี้เลยเอาหัวเอาพุงนี่จุดลาวตองมันเลยครับอ่า ถึงนี้เกลืองมัน อ่านี่เนี่ยนี่มีรากผักชีมีกระเทียมมีอ้อมแดงมีใบมะกรูดมี อ่าไคลหัวก้ามะนาวต้นหอมผักชีครับ เด signature ที่เด็ดของเราคือเนี่ยครับอ่าเนี่ยที่ต้นตำรับของสูตรพริกแห้งยางครับ พริกแห้งยางเนี่ยครับเราพาไปยางต้านนะครับนะยางต้านให้พอดำๆให้พอไม้ไม้เกลี่ยงเกลี่ยงครับตัวเดียวเรามาโรยหน้า ตอนนี้ว่าอ่าเราได้รสชาติเตียนแล้วเนี่ยมันเป็นที่มาของสูตรพริกแห้งยางครับนี่มาน้ำกับปรุงเนี่ยแกงทำกันเลยว่ามา อันดับแรก อันดับแรกเลยนะครับอ่าเหมือนเดิมครับผมจะจ่ายกาโน่ทุบก้อนนะกาโน่ทุบก้อนเนี่ยเผื่อเพราะว่าเราต้มเป็นต้มน้ำใสนะครับนะ ต้มน้ำใสเพราะฉะนั้นคือว่าเราจะเพิ่มความกลมกล่อม ด้วยกาโน่ก้อนนะครับนะนี่วันนี้ปลา อ่าเกือบสองโลไปครับอ่าผมจ่าย สองก้อนครับอ่า ใส่บอลไปเลย อ่าถึงอันนี้ ข้าแก่ครับข้าแก่ก้อนเลย อ่านี่ อ่า คว้านข้าแก่เลยครับ ใช้ข้าแก่ เราเลือกดีว่ามันแก่นี่นี่ทุกอย่างนี่คือผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยไม่เลยนะครับ ใส่มันไปเลยถึงนี่สูตรเดิมของผมนี่นะไหมกับนี่มาที่สูตรที่ผมบอกประจำเลยเห็นไหมครับใกล้นี่ในในว่าแกนในนี้แล้วไหมครับ อ่ามันจะมีว่าแกนในนี่ครับผมจะถูบอกนะครับนะ เวลาเราเหี่ยวไปทำอะไรก็แล้วแต่คือผมจะถูบอกนะครับไอ้ตัวนี้มันจะทำให้มีรสชาติขมมีความมิ่นจันครับอ่านี่ถูบอกไปเลยครับ มันมันเราเราจะถูบอกไปเลยครับอ่า ถึงเราว่าแกนนี้ออกครับอืม อ่าถึงเราคว้าน คว้านเชื่องๆเลยครับอืม อืม อืมใส่บะหมี่ไปเลย อ่าถึงกันนี่ หลักผักชีครับนี่ล้างทำความสะอาดได้หมดเลย ใส่บะหมี่ไปเลย อ่าถึงกา หอมแดง หัวเทียม อ่าใส่ไปเลย ลงมามันไปเลยครับ อืม อืมถึงกันนี่ ใบหมากรูดนี่คือว่าเอาแต่แกนกลางออกนะครับนะตึงบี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 น้ำมันหอมเลยออกครับอืม ใส่อืมใส่ไปเลย อ่าถึงเรามาปรุงรสกัน เกลือ ความลงไป แบ่งหวานวำลงไป อ่ากับนี่ อ่า เราให้น้ำตะมุนเปลยมันไอ้ยาผมบอกเลยว่าโอมคลุงคลังคลุงคลังเลยครับผม อ่าครับนี่เราให้มันออกสักแป๊บต่อเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปลาครับผม อ่าพอเราเล่น้ำมันหอมเลยมันได้กลิ่นหอมคลุงคลังคลุงคลังเลยนะครับนะน้ำเดือดจะจัดปนี้เลยนี่ปลาอ่านี่พอน้ำเดือดปนี้ครับเราใส่ปลาไปก่อนเลยนี่เราใส่หมูหัวไปก่อนเลยนะครับ อ่านี่ล้างย่ำเกลือทำความสะอาด นี่เป็นปลาทะเลสาบทุ่งคราบ้านเรานะครับตีเด็ดเลยเนี่ยครับนี่ต้องเป็นปลาไส้ง่ายเท่านั้นครับนี่เดี๋ยวอ้วมนะครับ อืมอ่าครับตรงนี้ กินเนื้อล่าวตองนี่เป็นส่วนที่ดีที่สุดเลยของปลาพงครับ นี่ต่อได้เนื้อระดับเป็นก้อนชิ้นใหญ่แบบนี้คือมันต้องเป็นปลาไส้ใหญ่เท่านั้นครับผมอ่านี่ตามจะเดือดจะจัดไส้แบบนี้เลยครับนี่หัวนะ อย่าร้อยอย่างแรงครับถ้าเนื้ออย่างเดียวไม่ไม่กับมันก็ไม่ร้อยเหมือนกันครับต้องเนื้อมั่งหัวมั่งพุงมันมั่งครับก็ได้กรดมั่งครับ อ่านี่ใส่ไปเลยครับเห็นไหมกับน้ำเดือดจัดไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับนะไม่ต้องไปแต่งง่ายมันอยู่แรงๆไปเลยครับ ซึ่งต่อเดียวอ่าเรามาเจยฟองออกครับเหมือนเดิมกับรู้ใจบงการฟาร์มเราต้องเจยฟองพยายามเจยฟองออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะ ต่อให้เราล้างให้สะอาดขนาดไหนครับมันยังมีกราบเลือดกราบฟองครับเพราะฉะนั้นต่อเดียวบอกว่ามันเดือดเต็มทีมันจะมีฟองครับ การที่เรา เจยฟองออกได้มากเท่าใดครับมันจะทำให้น้ำซุปเราเนี่ยครับมีความใสมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเจยออกให้หมดเลยนะครับนะ พอฟองหมูเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำ น้ำแกงน้ำต้มของเราเนี่ยครับมันมีความข้าวครับเพราะฉะนั้นคือว่าเราต้องเจอเอาไว้ได้มากที่สุดครับ เห็นไหมครับขนาดล่างอย่างดีเลยนี่ครับ อ่ามันยังมีฟองครับนะ เป็นฟองกาบเลือดกาบอะไรมันเนี่ยครับ อียาผมบอกเลยครับ เป็นเป็นความเป็น texture ที่แตกต่างแน่นอนครับระหว่างปลาที่ไหนก็แล้วแต่ครับไม่เหมือนปลาทะเลสาบตรงข้าบ้านเราครับ มันเป็นปลาสามน้ำมันจะมีความมัน ได้แล้วครับนี่พอใช้ปลาไปเลยเนื้อปลาไม่ทันทุกเทียครับน้ำแกงละยิบละยับเลยครับมีความมันลอยขึ้นมาเลยครับ อ่าราคาค่อนข้างจะสูงนะคิดแต่ว่าผมบอกเลยครับคุ้มครับ คุ้มครับ อ่านี่พยายามเจอฟองก็ได้มากที่สุดก่อนนะครับนะ การต้มบันนี้ผมบอกเสมอเลยครับผม น้ำซุปต้องใสครับอ่าพอเราต้มยำน้ำใสนะครับนะสูตรพริกแกงยางครับน้ำซุปต้องมีความใสครับ ซึ่งข้อมันนี้นะครับการที่ต้มปลาบันนี้นะครับถ้าเราต้มได้ไม่มีความข้าวนะครับไม่ว่าต้มปลาเลยครับร้อยเท่านั้นนะครับผมอ่านี่ตั้งไว้บันนี้เลยครับต่อเดียวเราคอย พอเนื้อปลาทุกต่อเดียวเราคอยมาจิ้มรสชาติแล้วเราใช้น้ำส้มนาวเลยเรามาบีบพริกแกงใส่เราก็มาทำการจิ้มครับผมนี่เลย มาเลยครับ หายเลยนี่ปรุงกลุกๆตักๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่มันมีฟองนะครับ พยายามเจยฟองเจยได้เนี่ยครับโอ้ก็ได้มากที่สุดเลยนะครับนะ อ่านี่พอน้ำเริ่มปรุงมันจะมีฟองครับ อ่าเราเจยโอ้ก็ได้มากที่สุดนะครับนะ ไอ้หมูนี่ผมบอกได้เมื่อครับเนี่ยคือความข้าวมันครับ อ่าซึ่งอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้น้ำซุปโลเนี่ยครับไม่มีความใสนะครับนะ นี่ครับ อียาร้อยแรงเลยครับผมบอกเลยว่า กับข้าวกาดี กับแกล้มกาได้หมดนี่ครับนะ คือเมนูนี้ไม่ว่า จะเอาไปทำกินก็ได้ครับไอ้ยาร้อยอย่างแรงครับมันตุบเลยครับเห็นไหมครับ ร้อยเป็นเป้เลยครับ เนี่ย ไอ้นี่น้ำใสนะครับเดี๋ยวเรามาราดน้ำต้มน้ำครับ เด็ดอย่างแรง อ่าพอว่าเราชิมรสชาติได้พอประมาณแล้วนะครับนะใส่ปักไปเลยนี่ต้นหอมผักชีอ่าโรยต้นหอมผักชีไปเลยครับ นี่โรยต้นหอมผักชีไปเลยใบกรูดมั่งนิดน้อยครับ อ่าเพื่อเพิ่มความหอมครับ ซึ่ง พริกแกงครับอ่านี่เดี๋ยวต้นตำรับพริกแกงยางครับนี่มือล้างทำความสะอาดหมดเลยนะครับนะล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับนี่ผมทำกินกันเองนะครับนะ บีบไปเลยครับ บีเลยครับอืม บีเลยครับนี่ความเป็ดร้อนยุงเนี่ยครับอืม นี่ครับเรายางไว้ร่องตัวเรายางไว้ร่องตับนะ อืม ปีแกงผมย้ายลงเล่เล่เล่เลยครับจุดนี้ผมบอกเลยครับคือปีแกงยางเนี่ยมันจะมีความหอมนะครับนะ อ่าซึ่งน้ำ น้ำต้มเน่า ลาดไปเลยครับนี่น้ำมะนาวสดนะครับนะเราใจน้ำมะนาวสด อืม อียาเลยครับ เล่ที่สันก่อนครับ ไอ้ผมบอกเลยว่าที่สุดเลยครับนี่กับแกลมกาเด็ด กับข้าวกาได้ครับนี่เราให้มันปรุงไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาทำการจิ้มกันครับผม อันนานต้มยำวัวพุงปลาพงสูตรปลีกแห้งยางพร้อมจิ้มเลยครับผมนี่เลยครับ หายซี่สันจัดจานไม่ต้องแรงดึงเลยครับ อ่านี่ครับนี่ อืมอืม นี่มาได้แก่ๆดิ ยานี่ครับเลยที่น้ำแกงในก่อนครับเห็นไหมครับน้ำแกงต้องมีความใสนะครับนะพอเราต้มยำน้ำใสครับนี่มันแดงด้วยปลีกแห้งยางมาชิมน้ำแกงก่อน โอ้ยโอ้ยยา จัดจานตามสไตล์เหมือนเดิมครับผม โอ้ย เด็ดนัดเลย โอ้ย นี่มาเลยปลา นี่คือจิ้มดีๆที่สุดเลยครับนี่ ลาวตอมครับ เลยมันว้าวเลยครับ ตาน้ำแกง จำๆเลยครับ เนี่ยเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลยครับ มา อือหือ กินข้าวแล้วว่าครับผม